บีมันออกมาเลยเด้อค่ะเด้อ นี่ค่ะ แก่นอยู่ค่ะ โอ้ย บ่เละค่ะพี่น้องค่ะ ทุเรียนหมอนทองตราดเด้อค่ะพี่น้อง ทุเรียนหมอนทองตราด นี่ เห็นบ่นะ ปอกข้างนอกนี่กรอบค่ะ ข้างในนี่นุ่ม เห็นบ่เนี่ยคะ มีดูเนาะ นี่ นี่จ้ะ นี่เห็นบ่ เม็ดนิดเดียว นี่ นี่ค่ะ เม็ดนิดเดียวเลยเด้อค่ะเด้อ ป๊าด คุณน่ะ มาจ้า มากินทุเรียนนำกันเด้อค่ะเด้อ ทุเรียนตราดเนาะค่ะเนาะ ทุเรียนมาจากตราดพี่น้องค่ะ บ่แม่นจันทบุรีเด้อค่ะเด้อ ทุเรียนตราดมาเบิ่งนำกันค่ะ ทุเรียนหมอนทองค่ะ ผ่าเรียบร้อยแล้วเด้อค่ะเด้อ หน่วยบักใหญ่หนึ่งเนาะค่ะเนาะ อ่ะ เฮาสิมาแกะเด้อค่ะเด้อ แกะเบิ่งเนาะ เขาผ่าให้เรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ ฉีกเลยเนาะ นี่นี่นี่จ้ะ มาเบิ่งนำกัน นี่นี่นี่ ฉีกเลยค่ะ ทุเรียนตราดพี่น้องค่ะเนาะ เอา นี่จ้ะ นี่นี่นี่ เนื้อมันค่ะ เนื้อทุเรียนจ้ะ เห็นบ่เนี่ยค่ะ เห็นบ่ ตกปุลุยออกเลยเด้อค่ะเด้อ โอ้ย แก่นพอดีค่ะพี่น้องค่ะเนาะ กรอบนอกนุ่มในพี่น้องค่ะ นี่ ข้างนอกมันกรอบเนาะ นี่บ่อ่อนปานใดค่ะพี่น้องค่ะ นิดๆเดียวเนาะ แต่ข้างในสีนุ่มๆหรอกค่ะเด้อ อ่ะ ใส่ไว้เนาะค่ะเนาะ ใส่ไว้จ้ะ ใส่ไว้ อ้าว เอาไว้นี่ก่อนเด้อค่ะเด้อ เอา โอ้ อับไปทางนี้ค่ะพี่น้องค่ะ เครื่องนี่ออกไปแล้วเนาะ นี่ ปอกง่ายๆค่ะ เพิ่นจีให้เรียบร้อยแล้ว โอ้โห ค่ะ เนื้อค่ะ เนื้อเนาะ เอาเบิดค่ะพี่น้องค่ะเนาะ อ่ะ เอาไว้ นี่จ้ะ อันที่สองจ้า อันที่สอง อันนี้ยังก็เขาเอิ้นนี่แม่บัวไอ้ร่อนที่สองเด้อค่ะเด้อ นี่จ้ะ โอ้ ผ่าตรงกลางเลยค่ะพี่น้องค่ะเนาะ อันนี้กลาง กลางเนื้อค่ะ นี่ เอาเบิด นี่จ้ะ อ่ะ แกะไปนำกัน อันนี้บ่ค่อยได้พี่น้องค่ะเนาะ อันนี้ร้อน อันนี้บัวน้อย ร้อนน้อยค่ะ ร้อนน้อยเนาะ โอ้ เบิ่งอันนี้เด้อค่ะเด้อ นี่คือเด้อค่ะเด้อ นี่ เบิ่งคักๆเนาะ นี่อ่ะ โอ้ย แกะยากพี่น้อง โอ้ย มันบาดมือ แกะเบิ่งก็เด้อ นี่จ้ะ นี่จ้ะ โอ้ ไปนี่ก่อน นี่ เห็นบ่คะ บีมันออกมาเลยเด้อค่ะเด้อ นี่ค่ะ แก่นอยู่ค่ะ โอ้ย บ่เละค่ะพี่น้องค่ะ ทุเรียนหมอนทองตราดเด้อค่ะพี่น้อง ทุเรียนหมอนทองตราด นี่ พุ้น ร่อนบักใหญ่หนึ่งเถอะ โอ้ เต็มกล่องเลยพี่น้องค่ะเนาะ นี่ค่ะ อ่ะ เออ อ่ะ ลูกนี่ 1,000 บาทเด้อพี่น้องค่ะ 1,000 บาท 1,000 กับ 60 บาทพี่น้องค่ะ ลูกเดียวนี่ 1,000 กับ 60 บาทจ้ะ ลูกเดียวนี่ค่ะ บาทเด้อค่ะเด้อ เงินบาทค่ะ เห็นบ่นี่ ป๊าด หมู่เจ้า เจ้าเบิ่ง หลุดปุลุปลีออกเลยพี่น้อง เห็นบ่นี่ เห็นบ่ คักเนาะ โอ้ย กินโซ่อะนะ ปอกกินโซ่เลยเนาะ ปอกให้เบิดจ้ะ ปอกให้เบิด ปอกแล้วยังกินไหม ปอกก่อนเนาะค่ะเนาะ อีกร่อนหนึ่งจ้ะ อีกร่อนหนึ่ง หน่วยนี้ประมาณ 1,000 เด้อค่ะเด้อ ลูกนี้อ่ะพี่น้องค่ะ ประมาณ 1,000 บาทเด้อค่ะเด้อ นี่ 1,000 คุ้มค่าอยู่ค่ะ ได้บักหลายหนึ่ง นี่ เนี่ย แกะเบิ่งค่ะ เบิ่ง พุ้น อู้ คักแน่ นี่ค่ะ นี่ ปึ๊บ พี่ คักแน่เลย โอ้ อลังการงานสร้างเบิดแล้วเด้อค่ะเด้อ ประมาณ 1,000 บาทจ้ะพี่น้อง โอ้ นี่จ้ะ ไม่เบิ่งเด้อค่ะเด้อ ทุเรียนค่ะ นี่จ้ะพี่น้องจ้า ปอกเรียบร้อยแล้วเด้อค่ะเด้อ นี่ค่ะ หน่วยบักใหญ่หนึ่งค่ะพี่น้อง พูนจ้ะ เมืองเดือดร้อน มีแต่ร่อนใหญ่ๆ ค่ะพี่น้องค่ะ เห็นบ่ มีแต่พูใหญ่ๆ เด้อค่ะเด้อ 1,000 บาทพี่น้องค่ะ คุ้มค่าเด้อค่ะเด้อ คุ้มค่ามากเลยค่ะเด้อ เบิ่งร่อนนี่พี่น้องค่ะ พุ้นน่ะ ร่อนบักใหญ่หนึ่งค่ะ พุ้น เห็นบ่คะ เอาไปกินนำกันจ้า มาค่ะ มากินทุเรียนนำกันเด้อค่ะเด้อ ผ่าเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะ พู้นพี่น้องค่ะ มีแต่พูใหญ่ๆ เด้อจ้ะเด้อ พู้น พูใหญ่มากเลยค่ะ โอ้ย พู้น พู้น มึงพูนี่พี่น้องค่ะ เห็นบ่นี่ โอ้ คักเนาะ เอามากินนำกันเลยค่ะ โซพูใหญ่ๆ เลยเด้อค่ะเด้อ เอ้ย คักแน่เนาะ พู้น สะออนบ่ค่ะ เอาเลยเด้อค่ะเด้อเนาะ เอากินค่ะ ทุเรียนตราดเด้อค่ะเด้อ แซ่บคัก ทุเรียนหมอนทอง ตราดพี่น้องค่ะ พูใหญ่มาก นี่พวงงามๆค่ะ โอ้ย พอดีเลยเด้อค่ะเด้อ กรอบนอกนุ่มใน บี้เบิ้งค่ะ พุ้นน่ะ เห็นบ่น่ะ กรอบข้างนอกเนี่ยกรอบค่ะ ข้างในเนี่ยนุ่ม เห็นบ่เนี่ยคะ มีให้ดูเนาะ นี่ นี่จ้ะ นี่ เห็นบ่ เม็ดนิดเดียว นี่ นี่ค่ะ เม็ดนิดเดียวเลยเด้อค่ะเด้อ ป๊าด พุ้นน่ะ นวลบักใหญ่หนึ่ง นี่ เม็ดนิดเดียว พุ้นน่ะ มึงนวลที่ละพี่น้องคะ คุ้มค่าค่ะ กรอบนอกนุ่มใน คุ้มค่า ฟินสุดๆ มาค่ะมา ลูกละ 1,000 บาท ถูกมากเลยค่ะ คุ้มค่า ทุเรียนสุกเต็มที่ ได้บักหลายหนึ่งพี่น้องค่ะ 1,000 บาท ซื้อลูกมะพร้าวเองเด้อค่ะเด้อ การันตีว่าแซ่บพี่น้องค่ะ ทุเรียนตลาดกะแซ่บส่ำทุเรียนจันทบุรีคือกันเด้อค่ะเด้อเนาะ อันนี้ก็ขึ้นชื่อกันค่ะพี่น้องค่ะเนาะ ทุเรียนที่มันใกล้ทะเลมันแซ่บพี่น้องค่ะเนาะ มันกลมกล่อมเนาะ นี่จ้ะพี่น้องค่ะ ไป ไป เอาไปใส่ตู้เย็นไว้เด้อค่ะเด้อ คืออิ่มแล้วค่ะพี่น้องค่ะเนาะ เจอกันใหม่ค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ